วัสดุดีๆ ที่ใช้แล้วบ้านดูแพง วันนี้พาวจะพาไปชมไม้เทียมสวยๆจากวัสดุนิยม พร้อมโปรโมชั่นพิเศษที่บุญถาวรเท่านั้น และนี่เลยค่ะ พี่กองค่ะ PC ประจำบูธของเรานะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในส่วนของด้านไม้เทียมโดยเฉพาะเลยค่ะ หากใครสนใจในส่วนของสินค้าวัสดุนิยมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดตั้งหรือว่าราคาสามารถสอบถามที่พี่กองได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ให้คำปรึกษาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านโครงการ หรือเป็นบ้านรีโนเวทนะครับ เชิญลูกค้าได้ที่บุญถาวรสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ
ไม้พื้นภายนอกรุ่นขายดีของเราเหลือ 449 บาทต่อเส้น มีให้เลือกถึง 4 สี ติดตั้งได้ 2 แบบ แบบร่องเล็กและร่องใหญ่ สต็อกแน่นพร้อมส่งค่ะ ไม้ผนังไม่ว่าจะทำเป็นผนังหรือฝ้า แบบลายเรียบปัดเสี้ยน ลดเหลือ 439 บาท แบบลายพิมพ์ไม้ลดเหลือ 449 บาทค่ะ
ไม้ระแนงตันสำหรับทำปราสาทระแนงรอบบ้านระแนงบังตา มีให้เลือก2ขนาด ขนาด 1 นิ้ว ราคา 249 บาท ขนาด 2 นิ้ว ราคา 399 บาท ไม้รั้วมีให้เลือก3รุ่น รุ่นนี้ราคาเริ่มต้น 149 บาทเท่านั้น
ไม้เทียมของวัสดุนิยม ลายคมชัด สัมผัสใกล้เคียงไม้จริง ไม่ลามไฟ ไม่บวมน้ำ และที่สำคัญใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในค่ะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ และพิเศษไปมากกว่านั้น เมื่อช็อปครบ 3,000 บาทขึ้นไป รับฟรีแก้วน้ำพรีเมียมของทางวัสดุนิยมค่ะ และสามารถเข้ามาชมสินค้าจริงได้ที่บุญถาวรเกษตรนวมินทร์ค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับไม้เทียมเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับ อย่าลืมมาหาผมนะครับ